สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำเรื่องบัญญัติไตรยางศ์นะคะ เราจะเติมคำตอบกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญมากๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆ ที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 3 ข้อ 3 เติมคำตอบ ข้อ 1 ณรงค์ซื้อปากกาชนิดเดียวกัน 8 ด้าม จ่ายเงิน 96 บาท ปากการาคาด้ามละเท่าใด ซื้อปากกาทั้งหมด 8 ด้าม จ่ายเงินไป 96 บาท 8 ด้ามเป็นเงิน 96 บาท แล้วอยากรู้ว่าถ้า 1 ด้าม จะราคาเท่าใด ถ้า 1 ด้ามราคาก็จะน้อยกว่า 8 ด้ามใช่ไหมคะ แบ่งเท่าๆกันหลายๆ ครั้งต้องทำวิธีอะไรคะ วิธีหารเราก็ต้องนำอะไรคะ 96 หาร 8 เป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า 8 คูณอะไร จะได้ 96 โดยการท่องสูตรคูณ 8 8 คูณ 1 เป็น 8 8 คูณ 2 เป็น 16 8 คูณ 3 เป็น 24 8 คูณ 4 เป็น 32 8 คูณ 5 เป็น 40 8 คูณ 6 เป็น 48 8 คูณ 7 เป็น 56 8 คูณ 8 เป็น 64 8 คูณ 9 เป็น 72 8 คูณ 10 เป็น 80 8 คูณ 11 เป็น 88 8 คูณ 12 เป็น 96 8 คูณ 12 เป็น 96 ก็จะได้ปากการาคาด้ามละ 12 บาท ข้อ 1 ณรงค์ซื้อปากกาชนิดเดียวกัน 8 ด้าม จ่ายเงิน 96 บาท ปากการาคาด้ามละเท่าใด ตอบ 12 บาท อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time.